สำหรับใครที่ดวงตก ดวงไม่ดี จะดีจะดีแล้วก็ไม่ดีสักที คุณอาจจะต้องธรณีสารอยู่ก็ได้นะครับ แนะนำเลยนะครับ ให้มาอาบน้ำมนต์ธรณีสาร ล้างสวย ล้างสิ่งอัปมงคล สิ่งที่ไม่ดีต่างๆ ให้มาลายหายสิ้นออกไปจากชีวิต ให้ดวงที่ติดขัดนั้นได้ราบรื่น การอาบน้ำมนต์ธรณีสารนี้ เปรียบเสมือนกับการล้างชำระ สิ่งที่มันติดขัด สิ่งที่มันไม่ราบรื่น ลมเพลมพัดที่ติดอยู่กับตัว จะดีจะดีแล้วก็ไม่ดีสักที อาบน้ำมนต์นี้ช่วยได้บรรเทาได้นะครับ ล้างออกไปให้หมด แล้วเตรียมตัวรับสิ่งดีๆ ที่จะเข้ามาในชีวิต เตรียมตัวเปิดรับโอกาสดีๆ ที่รออยู่ข้างหน้า มาอาบกันนะครับ ล้างซวยออกไปให้หมด แล้วรับสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต